สาเหตุของเซลล์เสื่อมคือการเกิดอนุมูลอิสระของร่างกาย อนุมูลอิสระของร่างกายคืออะไรคะ อนุมูลอิสระก็คืออนุคือ อนุภรรยาคือเมียน้อยค่ะ มูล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 ขี้ขี้มูลคือเหตุของไม่ดี อนุมูลอิสระอนุเมียน้อยพวกนี้เป็นของดีไหมคะไม่ดีพวกเมียน้อยนี่มันอยู่อิสระมันชอบแย่งไหมคะ คนเป็นเมียน้อยคือคนเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองใช่ไหมคะแล้วคนที่ถูกคนอื่นเอาของตัวเองไปก็เรียกว่าเมียหลวงอ่านะคะอนุมูลอิสระคือโมเลกุลของเมียน้อยค่ะ เมียน้อยคือเคยมีผัวแล้วผัวตายตัวเองปกติเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรารอบๆเซลล์ของเราจะเป็นโมเลกุลครบคู่ พอเมื่อไหร่ที่การรับประทานอาหารไม่สมดุลกินกรดมากเกินไปปุ๊บประจุลบมันหายไปปั๊บก็จะกลายเป็นอนุมูลอิสระถูกผัวทิ้งผัวตายผัวไม่มีพอเป็นเซลล์ที่ไม่มีผัวก็จะไปแย่งเอาผัวของเซลล์อื่นมาเป็นผัวตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นอนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นมาปั๊บมันก็จะไปแย่งเซลล์ดีๆเซลล์ดีๆก็กลายเป็นอนุมูลอิสระใช่ไหมคะพอเมืองแม่ไม้ตรงนี้บ้านนี้ แย่งไปบ้านข้างๆก็ถูกแย่งสุดท้ายก็กลายเป็นหมู่บ้านนี้บ้านข้างๆแถวนั้นเป็นหมู่บ้านเนี่ยเซลล์ไม่มีผัวค่ะเป็นอนุมูลอิสระเต็มร่างกายถามว่าเซลล์ไม่มีผัวหรือเซลล์อนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรคะหนึ่งเกิดขึ้นจากการกินอาหารฤทธิ์กรดค่ะ นะคะนะเกิดขึ้นจากอารมณ์โกรธอารมณ์ที่เป็นลบทุกชนิดค่ะ ทันทีที่มีอารมณ์เป็นลบนะคะก็จะเหมือนกับการสะบัดผัวทิ้งค่ะ ทำให้เซลล์ของเรากลายเป็นเซลล์เมียน้อยเป็นเซลล์ที่มีแต่อนุมูลอิสระอนุมูลอิสระมาจากไหนคะมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นมลพิษสูดลมอากาศหายใจเอาอากาศที่เป็นพิษมีอารมณ์ที่เป็นพิษกินอาหารที่มีพิษปลอมปนร่างกายก็ต้องสร้างตัวดีๆมาสู้พอสู้ปุ๊บก็จะเกิด ทหารก็จะเกิดความพิการ พวกทหารเหล่านั้นที่มาสู้กับเชื้อโรคก็กลายเป็นอนุมูลอิสระคือเป็นโมเลกุลที่ไม่ครบคู่เพราะฉะนั้นการจะดำรงชีวิตอยู่เพื่อไม่เกิดความเสื่อมและมีอายุยืนหมื่นปี เราก็จะต้องรับประทานอาหารที่ ไปสู้กับอนุมูลอิสระ ทุกท่านเคยได้ยินไหมคะเขาเรียกว่าอาหาร อนุมูลอิสระค่ะ แหล่งของอาหารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายอยู่ในหมู่ที่สี่กับหมู่ที่ห้าค่ะอยู่ในผักผลไม้หลากสี กินผักให้ครบเจ็ดสีถ้าตัวเองก็ให้สูตรกับตัวเองกินก็คือปฏิวัติมื้อเช้าด้วยสูตรเด็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดคืออะไรคะกินผักผลไม้ให้ครบเจ็ดสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เหลืองแสดแดง
มีสีอะไรเอามากินให้ครบเพราะสารสีแต่ละชนิดในผักผลไม้ทุกสีมีงานวิจัยรองรับค่ะว่าเต็มไปด้วยสาร
สีรุ้ง
อนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกท่านจะรับประทานผักผลไม้แล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียอารมณ์ไม่ดีเราก็ต้องเติมสารอะไรคะ ต้านไม่ดังเลยค่ะเอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวนับก่อนค่ะสารอะไรคะหนึ่งสองสาม
อนุมูลอิสระ
ต้านอะไรอะเนี่ย
ต้านอนุมูลอิสระ
ต้านไม่ใช่การต่อสู้นะคะแต่ต้านของเราคือการเอานักรบ ที่มีอยู่ในธรรมชาติไปสู้เพิ่มขุนศึกให้กับร่างกายเราค่ะ ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการกินผักผลไม้ ยิ่งแก่เท่าไหร่ก็ต้องยิ่งกินผักผลไม้ให้มากขึ้นเพราะคนที่แก่ๆค่ะ ก็แสดงว่า เป็นคนที่มีอนุมูลอิสระเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องกินสาร อนุมูลอิสระเยอะๆใช่ไหมคะณวันนี้คนแก่เราจะชวนให้คนแก่มามองมุมใหม่ของการกินผักผลไม้ มันไม่ใช่เหตุผลแค่ กินแล้วเคี้ยวพอแก่แล้วฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ได้ก็เลยไม่กินผักเป็นเหตุผลไหมคะ เป็นเหตุผลที่ผิดไงเพราะตอนนี้เราต้องมาสร้างเหตุผลที่ถูกว่าจะออกแบบชีวิตยังไงให้คนแก่ที่อุดมไปด้วยสารอนุมูลอิสระเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ให้สาร อนุมูลอิสระเพียงพอที่จะชะลอความเสื่อมของเซลล์ ความจำก็จะดี สิ่งที่มนุษย์กลัวตอนนี้คือความเสื่อมของเซลล์สมองที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ หลงลืม กินยาเสร็จก็จำไม่ได้ว่ากินยา ทุกข์มากนะไม่มีความทรงจำอะไรเหลืออยู่เลยมีแต่ความทุกข์มันทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนค่ะแต่เราสามารถแก้ง่ายๆด้วยการชะลอความเสื่อมและการออกแบบชีวิตให้รับประทานอาหารที่เป็นแหล่งผักผลไม้สดๆเพื่อให้ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆจะถามว่าสารต้านอนุมูลอิสระแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรใครต้องการวิตามิน บี ใครต้องการวิตามิน เอ ใครต้องการวิตามิน ซี มาก จะต้องไปนั่งตรวจมันทำไม ก็กินไปหมดทุกวิตามินเลยค่ะใช่ไหมคะสีแดงให้แอนโทไซยานินขยายเส้นเลือดสีส้มให้เบต้าแคโรทีนสีเหลืองให้แคโรทีนอยด์สีม่วงให้สีเขียวให้คลอโรฟิลไม่ต้องไปจำมันค่ะ จริงไหมคะจำทำไมไม่มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเราเลยเราแค่จำว่ากินให้ครบทุกสีเพราะสารสีทุกชนิดเขาวิจัยมาทางวิทยาศาสตร์ค่ะเขาตั้งชื่อฝรั่งก็ตั้งชื่อไปอย่างนั้นแต่ที่สำคัญคือคุณค่าของมันค่ะเมื่อเราไม่รู้เลยว่าร่างกายเราเสื่อมถ้าเรารู้ว่าตาเสื่อมเราก็กินอาหารที่มีวิตามิน เอ มากใช่ไหมคะถ้ารู้ว่าเป็นเน็บ ชาเราก็กินอาหารที่มีวิตามินบีมากแต่มันแก่ขนาดนี้มันเสื่อมไปหมดต้องมาเลือกไหมคะต้องมาตรวจไหมคะว่าขาดวิตามินอะไรไม่ต้องตรวจค่ะให้ระดมพลวิตามินต้านอนุมูลอิสระให้มาครบทุกตระกูลค่ะวิธีการที่จะกินสารต้านอนุมูลอิสระให้ครบทุกตระกูลก็คือข้าวมีกี่สีก็กินข้าวให้ครบทุกสี ข้าวขาวข้าวดำข้าวเขียวข้าวเหลืองข้าวแดงมีเยอะถั่วมีกี่สีถั่วขาวถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงมีสารพัดสีเพราะสารสีแต่ละชนิดที่อยู่ในอาหารธรรมชาติอุดมไปด้วย สารอะไรคะ
ต้านอนุมูลอิสระ
ยังไม่ได้ถูกใจครูเลยอ่านะคะเพราะนั้น
มันต้องพูดทุกคน
วันนี้เราก็จะมาออกแบบชีวิตด้วยการสตาร์ทมื้อเช้า ตัวเองจะบอกว่าถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติ ในเมื่อเราเข้าใจเหตุผลของการกินเหตุผลของการหายใจเพื่อได้สารต้านอนุมูลอิสระแล้วฉะนั้นชีวิตเราก็ต้องออกแบบชีวิตของเราให้ได้รับพลังของสารต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่มื้อเช้าเราจึงชวนกันมาปฏิวัติมื้อเช้าด้วยสูตรเด็ดเจ็ดห้าห้าค่ะตบมือดังๆหน่อยสิคะโอ้ อยากรู้ไหมคะว่าสูตรเด็ดเจ็ดห้าห้ามีอะไรบ้าง
อยากรู้
เดาไหมคะเจ็ดตัวแรกคือเจ็ดสี กินผักผลไม้กินข้าวกินแหล่งอาหารธรรมชาติให้ได้หลากสี ทุกวันนะคะห้าตัวที่สองคือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ทุกมื้อ ไม่ใช่มื้อเช้ากินข้าวแป้งกับไขมัน มื้อเที่ยงค่อยมากินผักมื้อเช้ากรดขึ้นไปแล้วความเป็นกรดกระดูกละลายแล้วแคลเซียมละลายแล้วเพราะไม่ได้กินอาหารที่มีแคลเซียมเลยร่างกายสลายลงแล้วไปกินมื้อเที่ยงทันไหมคะ ไม่รู้ตัวหรอกว่าทันไม่ทันมันจะรู้ตอนป่วยแล้วพอเป็นโรคผ่านไปห้าปีสิบปียี่สิบปีที่มันไม่สมดุลซ้ำซ้อนมันก็จะเกิดแต่ถ้าถามว่าเรามีสติเรารู้อย่างนี้เราก็กินตุนมันไปเลยนะคะห้าตัวที่สองคือห้าหมู่กินให้ครบห้าหมู่อย่างเข้าใจความสำคัญของอาหารห้าหมู่ พอคิดถึงห้าหมู่คิดถึงตัวเลขอะไรคะ เก้าอะไรคะเก้าสี่สี่เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะทำให้พลังงานความร้อนเนี่ยมันลดลงทำให้เก้าสี่สี่เนี่ยมันไม่เป็นชาปนกิจศพเราทุกวันเนี่ยก็คืออะไรคะกินอะไรไปแก้คะกินผักผลไม้ไปลดร้อนค่ะเพราะว่าอาหารสามหมู่เก้าสี่สี่กินแล้วร่างกาย มีฤทธิ์เป็นกรดแต่ผักผลไม้กินแล้วทำให้เลือดเป็นด่างค่ะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาออกแบบชีวิตของเราด้วยการสร้างทุนชีวิตทุนชีวิตที่สำคัญที่สุดที่พยาบาลปฏิบัติมาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีตั้งแต่ปั่นสูตรเด็ดเจ็ดห้าห้ากินทุกเช้านี่คือเห็นเลยว่ามื้อไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับมื้อเช้าเพราะผักและผลไม้มันจะอยู่ในลำไส้เราประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นผักผลไม้ที่เรากินแล้วเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่ในลำ ไส้ใหญ่ แล้วก็กากใยของผักผลไม้เนี่ยมันก็จะไหลผ่านเป็นอาหารที่ทำให้ลำไส้เราบีบนวดบีบนวดใยจากผักมันก็จะไปทำความสะอาดเอาคราบเหม็นๆคราบไขมันคราบเมือกมันที่ติดอยู่ในลำไส้เราออกถ้าเราไม่กินผักผลไม้ก็ไม่มีใยพวกนี้ไปดูดซับออกแล้วกากใยพวกนี้มันอยู่ไม่นานเพราะว่ากากใยพวกนี้พอมันไปขังอยู่ในลำไส้ตื่นเช้ามาเรามากินนะคะตอนเที่ยงมันบีบลงไปพอตอนเย็นมันก็ไปสะสมอยู่ในลำไส้เป็นก้อนหนึ่งแล้วไปสร้างจุลินทรีย์ชนิดดีๆนะคะมาปรับสมดุลในลำไส้ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้กับเราทำให้จุลินทรีย์ชนิดดีพอมันเพิ่มขึ้นจากการหมักของผักผลไม้ที่เรากินก็จะมีผลทำให้เกิดการบีบตัวพอตอนเช้าเราก็สามารถเอาขยะเก่าออกจากร่างกายได้หมด แต่ถ้าเราไม่กินผักผลไม้กินน้อยกินไม่พอเราก็จะเกิดภาวะขับถ่ายอุจจาระไม่สุด ก็จะมีของค้างเก่าอยู่ในลำไส้ ซึ่งของค้างเก่าอยู่ในลำไส้มันก็เหมือนกองขยะที่ดูดดูดน้ำแห้งดูดน้ำแห้งเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายมีของค้างเก่าแถมพฤติกรรมการกินน้ำไม่เพียงพอ กินน้ำน้อย ลำไส้ใหญ่นอกจากทำหน้าที่เป็นที่เก็บของขยะทิ้งลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดกลับน้ำและวิตามินเกลือแร่มาให้ร่างกายในยามที่ขาดน้ำขี้ออกไปก็ไม่หมด น้ำก็ไม่กิน ลำไส้ใหญ่ก็ดูดเอาน้ำขี้เอามาใช้ ไปซ้ำเติมให้ขี้เนี่ยมันแห้งเข้าไปอีก พอมันแห้ง ผลไม้ก็ไม่กินตื่นเช้ามาขี้ออกไหมคะ ไม่ออกไปสวนไปอะไรก็ออกเป็นขี้กระต่ายเป็นก้อนแข็งๆตะมุดตะปิด เป็นขี้แพะ เออวงจร อุบาท ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการกินผักผลไม้จึงไม่ใช่การกินมื้อไหนก็ได้ที่จำเป็นนะคะการกินผักผลไม้ให้ปริมาณที่พอดีในมื้อเช้าสำคัญที่สุดค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าปริมาณผักผลไม้เท่าไหร่ที่พอ เดี๋ยวเริ่มปรับเลยนะคะ ปริมาณผักผลไม้ที่พอคือกินให้ได้ครึ่งกิโลต่อคนต่อวันค่ะ รู้ไหมคะ ลำไส้เราอ่ะจะกินผักแล้วทำให้เกิดการถ่ายหมดทั้งลำไส้เนี่ยจะต้องได้ไฟเบอร์จากผักผลไม้คนหนึ่งทั้งวันเนี่ย เท่านี้ค่ะ สี่ขีดถึงห้าขีดต่อวันค่ะ ท่านใดบ้างคะที่กินผักผลไม้ได้ครึ่งกิโลกรัมต่อคนต่อวัน อืม ก็ดูสิวดูฝ้าดูผิวหนังของท่าน ถ้ายังเป็นสิวเป็นฝ้าคันตามตัวก็แสดงว่าของเก่าท่านเอาไม่หมดสักวัน วิธีการจะไปแก้ตรงนี้วิกฤตตรงนี้เปลี่ยนเป็นโอกาส กินผักผลไม้ให้ได้อย่างนี้ภายในหนึ่งอาทิตย์ท่านล้างของเก่าทิ้งหมดเลยค่ะ ขอบอขอบอเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาออกแบบชีวิตกินผักผลไม้ให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่กินมากขึ้นในความรู้สึกวันนี้กินผักแล้วไปกินสลัดกินผักสามสี่ใบสามสี่ใบทั้งวันตอนหลังจากนั้นตอนเย็นก็ไปกินอะไรอื่นก็ไม่มีผักเลยวันนี้ได้กินผักแล้วถามว่ากินผักพอไหมคะ ไม่พอพอไม่พอ ก็จะมีผลต่อระบบขับถ่ายที่เราจะเอาของเก่าออกไปไม่หมดหน้าที่ของเราถ้ารักร่างกายเราได้ถูกต้องก็คือต้องสะสมกากใยไฟเบอร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กากใยจากผักผลไม้ที่เรากินปริมาณมากมื้อเช้าเนี่ยพาเอาทุกอย่างออกทิ้งไปให้หมดค่ะเมื่อไหร่ที่ร่างกายไม่มีของเสีย ความสดชื่นก็จะบังเกิดพูดมาปากก็ไม่เหม็นเหงื่อก็ไม่มีกลิ่นไม่ต้องมาชาจักแร้เต่าเต่าเหยียบโลกนะคะเพราะว่าของเสียค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำกัดกำจัดขยะของเสียในร่างกายของเราก็คือธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะห้าตัวสุดท้ายคืออะไรคะ
ไอ้ที่เรามีที่เต่ามันเหม็นเนี่ยเพราะกินอาหารไม่รู้เรื่องนี่
ห้าตัวสุดท้ายคือ
ใช้เต่าเหยียบโลกตลอดจับเต่า
ท่านอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระ ห้าตัวสุดท้ายคืองานวิจัยรองรับค่ะว่าผักพื้นบ้านไทยๆที่มีรสชาติเปรี้ยวๆฝาดๆขมๆมันๆจืดๆห้ารสนี้เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ไม่ต้องกินเยอะ แต่ก็ได้สาร ความแก่แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องขี้ถ้ากินน้อยๆคนละเรื่องกันนะคะ
อ่า
การกินห้าตัวสุดท้ายคือเป็นการไปช่วยให้ท่านได้รับสารต้านอนุมูลอิสระมากพอในมื้อเช้าก็คือการเอาผักที่มีรสเปรี้ยวๆขมๆฝาดๆมันๆเนี่ยค่ะมากิน
ศาสตร์ชะลอวัยอะจริงๆแล้วอะ แต่ผักที่มีไฟเบอร์รวมแล้วทำให้ สอนมันเลยไม่ง่วงตอนแรกตัวเองง่วงแล้ว
วิธีจะกินให้ได้ปริมาณเพื่อให้ร่างกายได้สารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอก็คือเขาเรียกว่ามาปั่นด้วยสูตรเด็ดเจ็ดห้าห้าค่ะเอากล้วยเอามะนาวที่เปรี้ยวๆมาตัดรสฝาดรสขมเดี๋ยวเราจะปั่นให้ท่านชิมค่ะว่ามีด้วยเหรอน้ำผักผลไม้ปั่นที่ปั่นใส่ผักฝาดฝาดวันนี้เรามีใบอะไรบ้างนะคะ
เสียงทำให้เราตื่น กล้วยมะนาว กล้วยมะนาว
เรามีวันนี้เราได้ยอดจากนนทบุรีนะคะอันนี้
ยอดอะไรวะ
อ๋ออันนี้ยอดมันปู
ยอด
อันนี้ยอดโหระพา อันนี้ยอดผักชีฝรั่งใช่ไหมคะผักเขียวๆอันนี้สะระแหน่ที่เราเอามาจากกระทรวงนะคะก็คือนี่ค่ะ เออมานางแบบมาช่วยถือหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะถือไปโชว์นะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาเดินโชว์นะคะต่อไปจะเป็นขบวนการชะลอแก่ตลอดชีวิตเป็นขบวนแห่สารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ขอให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็จำไว้นะคะทำไมท่านถ่ายรูปเหมือนเกิดมาไม่เคยเห็นผักพวกนี้เลยล่ะคะ ท่านไม่เคยมองผักพวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิส ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นขบวนแห่ ทุกท่านคะทีมทีม จี ดี โอ คะช่วยยกเอาถาดผักผลไม้ทั้งหลายมาแห่ด้วยค่ะเพื่อเราจะได้จำกันนะคะในวันนี้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะยกขบวนของสารอนุมูลอิสระเนี่ยเข้าไปสู้ศึกในร่างกายเรานะคะ
นี่หันหน้ามาดูหน่อยเดี๋ยวมีอะไรบ้าง
นะคะ แห่กันมาให้ดูค่ะถ่ายรูปผมไม่เคยกินผักเลยนะคะ
อ๋อใบนั่น ไอ้
นะคะอันนี้ก็เป็นผักพวกนี้มีผักอะไรบ้างคะเนี่ย
ไอ้เหมือนไอ้ใบนั่นเลยอะใบทองหลางป่ะ ทองหลางอะซึ่งเราไม่ค่อยมีแล้ว
อันนี้ ยอดมันปูอันนี้ทองหลางค่ะใบทองหลางมีสาร
อ่าทองหลางเนี่ยนะ
อนุมูลอิสระเป็นพันเท่าของผักจืดๆค่ะขอบอกนะคะนะคะ
สมัยก่อนเนี่ยกินเยอะ น้องเอามาดูใกล้ๆเดี๋ยวไว้ใกล้ลูกอะไรวะ
คือในบรรดาสามสีให้สารต้านเยอะแล้วแต่ก็พบว่าผักที่มีรสชาติฝาดเปรี้ยวขมมันเนี่ยให้สาร
อุ้ยขิงข่า เจ๊ถ่ายในถ่ายโอ้โหเยอะโอเคเลยลูก
อนุมูลอิสระมาก ร้อยเป็นพันเท่าค่ะเขาจึงเรียกว่าคนใต้เขาเรียกว่าผักหน่อคือไม่ต้องกินเยอะ
โอ้โหนี่ผลไม้โอ้โห มะนาวพี่แอปเปิ้ล
นะกินน้อยๆก็ได้สารต้านอนุมูลอิสระก็จะไม่เป็นมะเร็งง่ายๆนะคะอันนี้เป็นยอดมันปูยอดอะไรนะคะเอ่อใบมะดันนะคะใบอะไรบ้างคะที่เปรี้ยวๆหวานๆขมๆที่เรากินยอดมะม่วงหิมพานต์ใบผักติ้วใบ
มะนาว
ใบชะมวงใบส้มเม่า เออค่ะ
โอ้โหสวยมากเลย
ผักที่มีรสเปรี้ยวๆจะช่วยลดไขมันในเลือด
คนถือก็สวยนะคะ
ผักที่มีรสฝาดๆจะช่วยในการสมานแผลฉะนั้นแผลทุกแผลในร่างกายเราที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์จะถูกสมานด้วยผักที่มีรสฝาดค่ะจะกินมังคุดก็ขอให้กินเปลือกมังคุดด้วยเพราะมังคุดไม่ฝาดแต่เปลือกมังคุดมันฝาดพระก็จะเอาเปลือกมังคุดมาแช่ปัสสาวะเป็นน้ำยาล้างแผลแต่วิธีการเอามังคุดไปล้างแผลในร่างกายเราก็กินกินอะไรที่มีเปลือกมังคุดปนค่ะต่อไปให้กัดมังคุดทั้งเปลือก
โทษนะคะ อะไรนะกีวีกีวี กีวีลูกกีวีที่มีผลผลน่ะ เนาะไปใกล้ๆหน่อย
เพื่อจะได้แต่กัดคำเดียวนิดเดียวเพราะรสฝาดฝาดให้สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ได้เชียร์ให้ทุกท่านกินเปลือกมังคุดทั้งลูกนะคะแต่ว่าให้กินรสฝาด
มาใกล้ๆหน่อยวันนี้อะไรมั่งเนี่ย สับปะรด อะไรมั่งวะน่ะ กล้วย แก้วมังกร แอปเปิ้ลและนู้นอะไรอะไรสุดอะ มะม่วงเหรอ
ถูกค่ะบีบมานิดนึงแล้วก็ปั่นในผักผลไม้ออกเป็นสีสวยเพราะเปลือกมังคุดมีสารแอนโทไซยานินเยอะขยายเส้นเลือด
สวัสดีค่ะ
มีสารฝาดฝาดสมานฝาดทุกอย่างคนแผนไทยเขาเรียกสมาน
วายจุ๊บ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  <laughs> ถ่ายแล้วเนี่ยตรงเป๊ะเลยเนี่ย
อาหารที่มีรสฝาดเยอะๆในการสมานแผลแผลร่างกายเรา
ถ่ายตรงเป๊ะเลยเนี่ย
ใบมะรุมใบมะรุมทานสดๆมากๆไม่ดีค่ะนะคะ
ชัดเลยเป็นวิดีโอ
ใบมะรุมควรจะลวกให้ผ่านความร้อนนะคะเพื่อเพื่อเอาสารที่ก่อนิ่วออกค่ะมันมีสารพิษ
นะ มาวันนี้มาเร็ว
ใบหม่อนทานสดได้ค่ะทานสดได้ ซึ่งทีนี้เวลาเราทานผักผลไม้เราก็ต้องมาดูสรรพคุณของมันด้วยนะคะผักบางอย่างทานสดได้ผักบางอย่างต้องทานสุกเช่น ผักกูดผักกูดอย่างเงี้ยมีออกซิเดตเยอะจะต้องผ่านความร้อนเพื่อสลายออกซิเดตก่อนผักกูดจึงต้องเอามายำกินเอามาต้มในกะทิไปกินผักกูดสดๆเป็นนิ่วนะคะ ใบชะพลูอย่างนี้เหมือนกันก็มีออกซิเดตสูงค่ะอันนี้ก็จะดูนะคะว่าเป็นผักพื้นบ้านที่เรามีเพราะฉะนั้นจะเป็นผักอะไรก็ได้ที่กินใบได้ขอให้ท่านเอามาในใส่สูตรมหัศจรรย์ของเราค่ะปั่นให้มันอร่อยเสร็จแล้วผักพวกนี้ใส่ใบสองใบก็พอค่ะเราก็ได้สารต้านอนุมูลอิสระในชีวิตประจำวันนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นขบวนแห่สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ว่าแล้วกินผักกูด อ๋อเออใช่ผักกูดก็ต้มก็อร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราอ้อมมาทางนี้นะคะเอาเป็นอันว่านี่เป็นพาเลทสุขภาพของเรากันนะคะเป็นพาเลทสุขภาพค่ะต่อไปเราจะได้ชิมกันนะคะไหนจะถึงแล้ว
แป๊บหนึ่งนะตามเขาไปหน่อยตามเขาไปหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวใส่เลยค่ะอ่า ใช่ค่ะ ทีนี้
สวัสดีค่ะ
หลักคิดสำคัญของเราก็คือ
เดี๋ยวตามเขาอะตามคือเอ๊ะสวยสวย
หนึ่งปริมาณ สองคุณภาพคำว่าปริมาณคือครึ่งกิโลต่อคนต่อวัน
ไปไหนแล้ววะเออเดินไปนู่นแล้ว
คุณภาพคือ ครบสีครบรส เพราะเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราเนี่ยเจออนุมูลอิสระอะไรบ้างในแต่ละวัน เราจะสร้างความสุขอะไรให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องป้องกันทุกอย่างก็เขาเรียกว่าคนใต้เรียกว่าสมรมคือเอาทุกอย่างมารวมกันสูตรนี้ก็เป็นสูตรสมรมนะคะคือเป็นสูตรแบบเอาทุกอย่างที่มีประโยชน์มารวมกันแล้วร่างกายของเราเขาจะทำสิ่งดีๆไปเยียวยาตัวเอง
อะไรมั่งไหนพูดนะลูก อะไรมั่ง ใบเหลียงใบเหลียง นี่อะไรลูกนี่อะไร
นะให้เวลา
ขึ้นช่ายขิง
มาก แต่ถ้าเราสุขภาพดีเราสามารถกินคละสีคละรส
นี่ลูกอะไร มะพึกมันแล้วก็แครอทแล้วก็สะระแหน่
แต่เวลาที่เรามีปัญหาการเจ็บป่วย ก็ต้องมาดูสมดุลของเราเอง
แล้วก็ถั่วละพาอันนี้กล้วยชัดๆเลยกล้วยกล้วยค่ะ
ว่าบางผักบางอย่าง น้อยลงผักบางอย่างกินเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่ว่ากินตะบี้ตะบันถ้าเราสุขภาพปกติกินไปเลย
เจอแต่กล้วยกินทุกวันเลย ตอนที่แม่พี่ไม่สบายก็กินกล้วยประจำ
นะคะแต่ถ้าสุขภาพมีปัจจัยบางอย่างเช่นไตวายโรคไตมีข้อจำกัดเรื่องของการรับประทานอาหารโพแทสเซียมก็ต้องมาเลือกผักผลไม้ที่มีสีอ่อนๆก่อนเอามาปั่นก็ต้องเอาไปลวกผ่านความร้อนก่อนเพื่อจะเอาโพแทสเซียมออกโพแทสเซียมในผักผลไม้จะมีผลในการฟื้นฟูไตแต่ถ้ามันมากไปก็จะทำให้ไตทำงานหนักเพราะฉะนั้นอันนี้คือศิลปะของการกินที่ไม่ได้กินด้วยความเชื่อต้องกินด้วยความรู้และกินด้วยเหตุผลนะคะต้องกินอย่างเข้าใจเหตุผลตอนนี้เราก็จะใช้ความเปรี้ยวความฝาดมีช้อนชิมไหมคะเราก็จะอ่ามาทีนี้ต่อไปเราก็จะใส่ใบผักนะคะต่อไปเราจะได้กินน้ำผักผลไม้ที่ใส่ อืม ค่ะ ผักที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิดจะมีฤทธิ์ในการ ล้างเมือกมันในลำไส้แล้วก็ล้างไขมันลดไขมันในเลือดของเราค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไขมันในเลือดสูงก็เวลาปั่นให้ใส่มะนาวใส่ส้มเม่าใส่ใบชะมวงใส่ใบ ใบอะไรที่เปรี้ยวๆนะคะใบชะมวงใบส้มเม่ายอดมะดันอ่าพวกนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านผักเหล่านี้ไม่มีสารพิษเจือปนเป็นผักที่ปลูกยืนต้นได้แล้วก็ไม่ต้องกินเยอะค่ะใส่สามสี่ยอดเราก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะอันนี้เป็นใบมะดันเนี่ยเอาลองชิมดูนะคะว่ามันรสอะไรคะมันมีรสอะไรบ้าง ลองชิมดูนะคะ ใบทองหลาง เมื่อเช้านี้สั่งเขาเอาใบทองหลางมาด้วยค่ะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ดีมากๆเลยค่ะ
มันปนกันไปหมดไม่เป็นไรนะคะอ่ะ
สาธุ
อันนี้ใบทอง